SPM Thai Engineering SPM Thai Engineering เป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมประหยัดพลังงานไทยและญี่ปุ่น และเราได้ทำการจดสิทธิบัตรที่ประเทศญี่ปุ่นและไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากการวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดล ได้ค้นพบว่าเมื่อเราทำการช่วยระบายความร้อนให้กับเครื่องปรับอากาศได้ หนึ่ง องศา จะช่วยประหยัดการใช้พลังงานลดลงได้ถึง สองเปอร์เซ็นต์ และจากการวิจัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่น แสดงให้เห็นว่าในสถานที่ต่างๆ จะมีสัดส่วนของการใช้พลังงาน แบ่งเป็นเครื่องปรับอากาศ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แสงสว่าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้คือส่วนหนึ่งของห้างสรรพสินค้าชั้นนำในประเทศญี่ปุ่นที่เราได้ทำการติดตั้ง และเห็นผลของการใช้พลังงานที่ลดลง ช่วยประหยัดพลังงาน และมีการใช้ต่อเนื่องมาเป็นเวลาเกือบ สิบ ปี และจากภาพจะแสดงให้เห็นว่าระบบ ECO JUDO ของเราจะทำการติดตั้งอยู่ใกล้ๆ แต่ไม่ติดและไม่ได้สัมผัสจับคอนเดนเซอร์ระบายความร้อนของแอร์ ถึงมั่นใจได้ว่าไม่รบกวนการทำงานของระบบแอร์เดิมแน่นอน จากการทำงานในประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมา เราได้ทำการติดตั้งให้กับสถานประกอบการชั้นนำขนาดใหญ่ และยังได้รับการยอมรับและพึงพอใจกับ ECO JUDO ของเราเป็นอย่างมาก เช่น ฟาร์มและโรงงานแปรรูปหมูนัด จังหวัดหนองบัวลำภู ห้างอัศวรรณหนึ่ง จังหวัดหนองคาย บียอน สาขาหนองประจักษ์ จังหวัดอุดรธานี โรงน้ำแข็งอุดรกิติ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งบริษัทเหล่านี้มีการใช้เครื่องปรับอากาศและเครื่องทำความเย็นที่มีขนาดใหญ่ที่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าและเสียค่าไฟฟ้าต่อเดือนสูงมาก ข้อมูลต่างๆที่เราได้มาไม่ว่าจะเป็นค่าการใช้พลังงานไฟฟ้า อุณหภูมิที่เราสามารถปรับลดได้ เราเลือกใช้อุปกรณ์ที่มีมาตรฐานที่องค์การไฟฟ้าของประเทศไทยใช้งานกันอยู่ในปัจจุบัน SPM Thai Engineering ขอขอบคุณค่ะ